สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งบน ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เอามาดูแนวทางของเลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะวางให้ทีเดียวสองสูตรเลยสำหรับคลิปนี้ วิ่งบนนะคะ แฮชแท็กหนึ่งเลย สูตรที่หนึ่ง เราจะใช้แสน อ่าบวกกับสิบล่างบวกหน่วยล่าง แล้วก็บวกห้าคงที่มีค่าเท่ากับ x อันนี้คือสูตรที่หนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์แนบให้เป็นสูตรที่สองเลย สูตรเก่านะ นี่เป็นสูตรระยะยาว ระยะยาวทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด งวด อาจารย์จะตัดของสูตรระยะยาวตรงนี้นะคะ ระยะยาวเทียบไปเลยเนาะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลดหน้าจอจะเห็นคำว่าระยะยาวอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเริ่มจากงวดที่ออก สามศูนย์เก้า ใช่ไหม เดี๋ยวดูนิดนึง จะเป็นงวดที่ สิบเอ็ด นะคะ ตรงนี้ สิบเอ็ด ก็ไล่มาเลย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด งวด งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้ไปนะคะ สูตรนี้ เดี๋ยวลดลงนิดนึง นี่ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นงวดที่ สิบเอ็ด นะ ขวามืออาจารย์นี่ มาดูแนวทางของตัวสูตรนะแสนนะคะ ก็คือเลขสอง สิบล่างตัวนี้ออก ศูนย์หก นะ ศูนย์หก แล้วก็ห้าคงที่ สูตรที่หนึ่งเนี่ยมีการบวกเลขห้า อ่ะ ทุกงวดเลย อาจารย์ใส่สีไปเลยทีเดียว เลขห้านะ เสร็จแล้วเราก็นำมาบวกกัน สองศูนย์หก ก็เป็นแปด กับห้าก็เป็นสิบสาม ได้เลขสาม สูตรนี้ได้เลขสามนะ ออกมาที่ สามศูนย์เก้า แล้วสูตรนี้เริ่มแต่งวดที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็ได้เลขเก้า วางคู่กันเลยเนาะ อ่ะฝั่งนี้เลขเก้านะแฮชแท็กสองนะคะเนี่ย สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองได้เลขเลขสามกับเลขเก้าก็ได้เป็นคู่โต๊ดเลยนะคนละตัวกัน ต่อไปนะ งวดที่สอง ของสูตรที่หนึ่งนี่ก็คือแสนสอง สิบล่างตีออกแปดเจ็ดนะแล้วก็ห้าคงที่เป็นสิบเจ็ดห้าเป็นสิบสองได้สองออกสามห้าสองเลขสอง เข้ามาตรงนี้นะ แต่ส่วนส่วนงวดที่สิบสองนี่ได้เลขสองเหมือนกันนะเลขสอง เป็นตัวชนนะ โอเค ต่อไปคำนวณงวดที่สาม แสนห้า ตรงนี้ออกสองศูนย์นะล่างแล้วก็ห้าคงที่เป็นสิบเป็นสิบสองได้เลขสอง ออกสามเก้าสอง งวดที่สิบสามฝั่งขวามือสูตรที่สองนี่ได้เลขสามนะ ใจเย็นนิดหนึ่งนะ เขียนปุ๊บใส่ปั๊บ เดี๋ยวมันเปื้อนนะ ได้เลขสาม เป็นคู่โต๊ดไปนะ ต่อมานะ งวดที่สี่ แสนห้าสิบล่างออกศูนย์หน่วยล่างหกแล้วก็ห้าของที่เป็นสิบเป็นสิบหกได้เลขหก ออกมาสองสี่หกเข้าเลขหก งวดที่สิบสี่ฝั่งขวามือสูตรที่สองนี่ก็คือเลขสอง โอเคได้เลขสองนะ ต่อไปงวดที่ห้า แสนเก้าสิบล่างหน่วยล่างเก้าหนึ่งนะแล้วก็ห้าของที่ อันนี้สิบเก้ากับห้าก็เป็นสิบสี่ได้สี่สามสองสี่ ส่วนงวดที่สิบห้าของสูตรที่สองเป็นสูตรระยะยาวอาจารย์แนบมาให้เลยนะ เอ่อสูตรนี้ เอ่อ สามสองสี่นะ เลขสาม ไปไปดูหน้าจอที่ทุกท่านแคปไว้ของงวดที่แล้วเลยนะสูตรนี้ อาจารย์คิดว่ามันจะหลุดนะที่อาจารย์บอกว่ามันน่าจะหลุดนะ อุ้ยไม่หลุดเนาะไม่หลุดเพราะว่ามันยาวมากอาจจะหลุดได้ หลุดแล้วกลายเป็นเลขอะไรอาจารย์ก็ว่าไปแบบนี้นะฮะต่อไปน้องงวดที่หก แสนสองอันนี้ออกสองหกนะล่างสองหก แล้วก็ห้าคงที่เป็นหกกับสองสองเป็นสี่เป็นสิบนะเหลือเลขห้าตัวนี้ก็เป็น ยกมาเลยเนาะเลขห้า ออกแปดห้าสอง งวดที่สิบหกของสูตรที่สอง ได้เลขแปด นี่ เลขแปดนะเขียนไว้ก่อนแปด โอเคได้เป็นคู่โต๊ดแปดห้าคู่หน้าเลยนะ ขยับไปเป็นงวดที่เจ็ด แสนแปดสิบล่างห้าหน่วยล่างศูนย์ออกห้าศูนย์ข้างล่างอันนี้แปดเป็นสิบแปดเนาะเลขแปด บวกกันได้สิบแปดก็แปดหกสามได้หลักร้อยส่วนสูตรที่สองงวดที่สิบเจ็ดนั้นเนี่ยเดินยาวมากเลยสูตรนี้ค่อนข้างยากนะใช้สองไม้บรรทัดเนี่ยบวกกัน กว่าจะหาได้ก็ยากอยู่นะสูตรนี้ ก็ไม่หลุดเลยเนาะ แปดหกสาม แปดหก แปดหกสามหรือแปดหกห้าเนี่ย งวดที่สิบเจ็ด เดี๋ยวดูก่อนนะ คุณคุณน่าจะเป็นหกห้ามากกว่านะ เขียนผิดหรือเปล่าแปดหกห้า เออแปดหกห้านะ แต่งหน่อย แปดหกห้านะเพราะมันจะกลับกัน หกห้าแล้วแปดเป็นเลขสามเนาะงวดต่อไป และไอ้หกห้าก็เป็นห้าหกออกคล้ายๆกันเลยนะ เพราะว่าอาจารย์คำนวณมาของสูตรที่สองนี่ได้เลขห้าไง เลขเลขห้า จะเป็นตัวนี้ แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้มันเน้นมันจะเปื้อนซะก่อน ต่อไปคำนวณต่อ แสนเก้าสิบล่างกับหน่วยล่างออกหกสามนะกับห้าคงที่ก็เป็นเก้าสองสิบแปดแปดห้าก็เป็นสิบสามได้เลขสามออกสามห้าหกสามมาหลักร้อยอะ หลักไหนก็ช่างเนาะ ขอให้มันมาแล้วกัน แล้วส่วนงวดที่สิบแปดนะสูตรที่สอง งวดที่สิบแปดได้เลขหก แหมมันไม่น่าได้เลขตัวเดียวกันเลยเนาะ ถ้าได้แบบนี้เราได้สองตัวเลยเนี่ยแต่ถ้าได้เลขตัวกันก็ยังยืนยันว่ามันอาจจะไม่หลุดนะอาจจะมานะ ก็แล้วแต่แนวความคิดเนาะ ต่อไปงวดที่เก้า หลักแสนเลขห้าสิบล่างหน่วยล่างเก้าหนึ่งเอ้ยสามหนึ่งนะออกมาที่สามหนึ่งแล้วก็ห้าคงที่เป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบสี่นะเลขสี่ อันนี้มันจะเป็นทางเลขเลยนะ สี่ห้าแปดสามสี่แล้วก็งวดต่อไปเป็นแปดมันจะเป็นแบบนี้เลยปีกปีกนกเลยตรงนี้อันเนี้ย ส่วนงวดที่สิบเก้าของสูตรที่สอง ได้เลขหก อืมเห็นไหม ได้ครบองค์ประชุมเลยเนาะเนี่ยหก อันนี้มีปีกเลยเนี่ย อันนี้ของสูตรที่หนึ่งนะเป็นทางเลขเลย เพราะว่าเราคำนวณต่อเป็นเลขแปดเลยใช่ไหมมันจะจากสี่แล้ววิ่งมาแปดนี่เลย แสนศูนย์ อันนี้ออกห้าแปดใช่ไหมแล้วก็ห้าคงที่เป็นสิบเป็นสิบแปด ตามนี้เลย ส่วนงวดที่ยี่สิบของสูตรที่สองนะฝั่งขวามืออาจารย์นี่ก็จะเป็นแนวทางของเลขเก้าใช่ไหม แล้วเราทำคำนวณได้เลขสี่นี่สองสูตรนะ อ่ะเก้าหรือสี่หรือสี่หรือเก้าแบบนี้นะคะ แต่ว่าอาจารย์คิดว่าโอ้สูตรนี้จะหลุดไหม ยาวมากเลยเนี่ยดูสิยี่สิบงวดนะ จำนวนงวดนะยี่สิบงวดได้เลขเก้าไม่หลุดนะคะ เอฟ ซี อาจารย์คำนวณให้ต่อเลย ได้มานี่เลยได้เป็นคู่โต๊ดเลย ประมาณนี้ นี่เรามาคำนวณของงวดนี้ก่อนงวดที่สิบเอ็ด ฝั่ง ฝั่งซ้ายมืออาจารย์นี้จะมีหลักแสนที่เป็นเลขแปด สิบล่างออกมาเจ็ดหน่วยล่างหน่วยเออหน่วยล่างก็เจ็ดออกเจ็ดเจ็ดเนาะ แปดเจ็ดเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดสองสิบสี่สี่กับห้าเป็นเก้าเก้ากับแปดก็เป็นสิบเจ็ดอ่ะได้เลขเจ็ด ได้เลขเจ็ด อืมใครจะใช้ไหมเลขเจ็ดตัวนี้ จะอยู่ที่ หลักไหนระหว่างร้อย บนกับหน่วยบนคงไม่ใช่สิบแหละนะเพราะเดี๋ยวเราดูนิดหนึ่ง รอผลเลย ส่วนสูตร ระยะยาวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์เช็คนิดนึง ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะจะได้ไม่พลาดผิดพลาด หกสองสิบสอง เก้าสองสิบแปด เจ็ด สามยี่สิบเอ็ด สี่สองแปด แปดสองสิบหก ศูนย์ คูณสองได้ศูนย์ ร้อยทั้งที่สี่ไหมหก แล้วก็หน่วยห้าแล้วก็สามโอเคประมาณนี้เดี๋ยวบวกก่อน สิบ หมดไปแปดสองสิบหกเป็นสิบเจ็ดเจ็ดกับหกเป็นสิบสามเป็นเก้า เก้ากับแปดก็เป็นสิบเจ็ดโอเคได้เลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ได้เลขเดียวกันเลย โอ้ เดี๋ยวดูซิมันมีชนกี่งวดเนี่ย อืมมีชนแค่สองงวดเองงวดงวดที่สองกับงวดที่สิบเอ็ดนี่เลย โอ้ไม่น่าชนเลยเนาะ ถ้าไม่ชนเราก็ได้เลขถึงสองตัวแล้วอันนี้ชนนะคะท่านผู้ชม และอย่างหนึ่งเอาแนวทางของการชนมันก็มีโอกาสมาทั้งมาได้นะเพราะว่ามันมีตัวรองรับอยู่นะเจ็ดกับเจ็ด หวังว่าคงไม่เป็นเจ็ดเป็นหามนะ เพราะฉะนั้นเจ็ดตัวนี้เนาะอาจารย์จะยังไม่ใช้ปากกานะ มันจะอยู่ที่ ที่อะไร ถ้าในเมื่อหลักสิบเนาะคำนวณมา มาได้ที่สองสามสี่ สองสูตรนะสูตรหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกสูตรหนึ่งสองสามสี่ก็น่าจะเป็นแค่สองสามสี่ เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราไปหาว่าไอ้เลขเจ็ดนี้จะอยู่ที่ไหน ระหว่างหลักร้อย อาจารย์ใช้ดินสอก่อนนะ จะเป็นเจ็ด หรือว่าจะเป็นเจ็ดฝั่งนี้ จะเป็นเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่หรือว่าสองเจ็ดสามเจ็ดหรือว่าสี่เจ็ด ถ้าจับโต๊ดเนาะ ถ้าโต๊ดจะได้แน่ จะเป็นคู่ไหนด้วยโต๊ดบน ตอนนี้เราได้เลขเจ็ดใช่ไหม จะเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสี่ นี่แหละ ใครเป็นนักเสี่ยงก็ลอง สามชุดนี้ก่อน โต๊ดนะ อยู่ตรงไหนได้หมดนะ โต๊ด อืม เราก็หาได้แค่ประมาณนี้ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดที่เราคำนวณมาได้ ไม่ ไม่ทราบว่าจะอยู่ร้อยหรืออยู่ อยู่หน่วย เดี๋ยวเราไปคำนวณสูตรอื่นๆต่อไปนะ แล้วเราค่อยผลักตัวนี้มา เพราะว่าเราได้เลข เลขเจ็ดทั้งสองสูตรเลย มีโอกาสเดินอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันได้เลขเดียวกัน แต่ถ้าได้คนละเลขอาจจะมีอีกสูตรหนึ่งเข้าสูตรหนึ่งหลุดหรือพร้อมใจกันเข้าก็จะเป็นคู่โต๊ดไป ชุดเดียวเลยนะ แต่อันนี้มันไม่ได้นะ มันคือคำนวณได้แบบนี้ เราก็เอาตามความเป็นจริง มันได้ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์จะลดหน้าจอก่อน เราจะได้โต๊ะเจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสี่ณเวลานี้นะคะ ประมาณนี้ ทุกอย่างนั้นต้องเป็นการเดินต่อนะ ถ้าเดินต่อนั้นถึงจะได้นะ ถ้าไม่เดินต่อก็คือเท่ากับสูตรหลุด ก็จะคำนวณไปเรื่อยๆนะคะ จะมีแนวทางของสูตรที่อาจารย์บอกว่าที่ได้สองแปดสอง อาจารย์ชอบเลขสองนะ มันจะได้แบบนี้นะ สอง แปด สอง จากร้อยมาลัยออกมา อาจารย์ก็เน้นไปที่สอง แล้วจะมีตัวหนึ่งที่ได้เลขสาม แต่ถ้าสามไม่มาตัวนี้อาจจะเป็นแปดตัวนี้ก็เลยเอาสามกับแปดไปไว้ที่หลักหน่วย แล้วอาจารย์ก็ให้เป็นสอง เจ็ด แปด เพราะเลขเจ็ดนี้อยู่ในหลักสิบของของสูตรนี้ สูตรที่จับชนกันมา ยังไม่ชนกันอาจารย์ใช้สี่ตัวเลย มันก็คือสอง สาม สี่ แล้วก็ห้านี่แหละ เอามาเรียงตรงนี้เลย มันเข้าเลยฮะ เจ็ดแปด แต่ว่าหลักร้อยไม่เข้านะท่านผู้ชม หลักร้อยอาจารย์คำนวณได้เลขสอง มันไม่มานะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์วางให้สูตรนี้ ขออนุญาตลบนิดนึงก่อน ใครอยากทราบรายละเอียดนะกดติดตามไว้ช่อง Me De Channel นะพร้อมแบ่งปันเสมอนะอยู่ที่ท่านผู้ชมชอบค่อยนำไปใช้ ไม่ชอบก็ชมผ่านๆไปเนาะไม่มีใครทราบนะคะว่าหวยออกเลขอะไร ถ้าทราบก็ดีเนี่ยป่านนี้รวยกันไปหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมมันก็เป็นสิ่งที่ยากแต่ถามว่าเลิกได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่าชอบมากแล้วก็ลงทุนมาเยอะแล้วด้วยนะคะก็ เสี่ยงโชคไปเรื่อยๆตามกำลังนะคะความสามารถของตัวเองอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเป็นพออาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ